สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ปลาคาร์ฟ เชิญยิ้มโดนยึดบ้านรถเหลือเงินเก็บหลักร้อย หลังจากก่อนหน้านี้นักแสดงตลกชื่อดังปลาคาร์ฟ เชิญยิ้มได้ออกมาเปิดใจว่าจากสถานการณ์ที่ทำให้ไร้งานจนใช้เงินเก็บหมดเกลี้ยงแถมบ้านกับรถก็โดนยึดด้วยล่าสุดได้ยินแว่วๆว่าชีวิตย่ำแย่หนักถึงขั้นต้องไปกินนอนอยู่วัดที่บ้านเกิดจังหวัดลพบุรีโดยได้เจอกับพี่ปลาคาร์ฟซึ่งอยู่ในชุดขาวแถมผมกับคิ้วก็ไม่มีด้วยทำเอาทีมงานตกใจว่ากำลังเตรียมตัวจะบวชแล้วหรือเปล่าพี่ปลาคาร์ฟก็รีบปฏิเสธเลยว่าไม่ได้กำลังจะบวชแต่ที่ใส่ชุดขาวเพราะวันนี้ตรงกับวันพระแล้วตนก็ไปช่วยงานที่วัดมาส่วนที่เห็นว่าคิ้วกับผมถูกโกนเรื่องของเรื่องคือร้านตัดผมปิดก็เลยให้คนที่วัดช่วยตัดผมให้โดยตนก็มักจะโกนหัวอยู่แล้วทีนี้เขาก็เข้าใจผิดคิดว่าตนจะบวชโดยตนมักจะไปช่วยงานที่วัดเป็นประจำช่วงที่ว่างๆเพราะสนิทกับเจ้าอาวาสสมัยท่านเป็นฆราวาสพวกตนเป็นเพื่อนกันปลาคาร์ฟ เชิญยิ้มหรือพงศักดิ์ชูศรีเป็นอีกหนึ่งศิลปินตลกที่เคยโด่งดังสุดๆที่ออกมายอมรับแบบตรงๆว่าต้องดิ้นรนเอาตัวรอดหลังเจอวิกฤตวงการตลกซบเซาเพราะในช่วงที่มีงานชุกเงินสะพัดกลับใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยได้มาใช้หมดไม่เคยเก็บโดยไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งตลกจะได้รับความนิยมลดลงในช่วงที่ฮอตช่วงกอบโกยใครเก็บตอนนี้ก็สบายบางคนไม่เก็บเพราะคิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้เงินอีกผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่คิดแบบนั้นคิดแค่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเล่นตลกก็ได้อีกอยากได้อะไรก็ซื้อตัวผมชอบรถก็จะหมดเงินไปกับของที่เกี่ยวกับรถซึ่งผ่อนรถมันแค่4ปีก็จบแต่อย่างบ้านพอเราซื้อก็ต้องผ่อนไป25ปีพอไม่มีเงินไม่มีงานก็เกิดปัญหาหลายคนผมด้วยก็ต้องปล่อยให้ยึดคืนไปหลังไม่มีงานไม่มีเงินปลาคาร์ฟได้นำความรู้ในเรื่องดนตรีที่ติดตัวมาตั้งแต่สมัยเล่นในคาเฟ่มาเป็นใบเบิกทางทำธุรกิจขายเครื่องดนตรีไทยซึ่งในช่วงแรกไปได้ดีแต่เมื่อเจอโลกของสื่อโซเชียลที่เปิดขายสินค้าออนไลน์ทำให้เจ๊งไม่เป็นท่าเครื่องดนตรีที่ซื้อสต็อกไว้กว่า100ชิ้นยังคงค้างอยู่ที่บ้านบางชิ้นถึงกับเจอปลวกขึ้นจนเสียหายเมื่อไม่ประสบผลสำเร็จปลาคาร์ฟเล่าว่าวันนี้จึงลุกขึ้นเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวด้วยหวังว่าจะเป็นรายได้หลักให้กับครอบครัวกิจการพอไปได้ตอนนี้อย่าว่าแต่ตัวเองเลยทั้งประเทศอาชีพอิสระอย่างพวกผมเป็นนักแสดง2ปีเต็มๆไม่มีงานเลยต้องอยู่บ้านผมจะไม่ขอรับบริจาคอะไรเพราะทุกคนลำบากกันหมดไม่รบกวนใครดีกว่า ปลาคาร์ฟยังบอกอีกว่าขอพูดตรงๆแบบไม่อายว่าตอนนี้บ้านและรถเขาก็ไม่ต้องผ่อนแล้วเพราะถูกยึดไปหมดบ้านที่อาศัยตอนนี้เป็นบ้านปล่อยเช่าของพี่สาวซึ่งเขาขอแค่ให้จ่ายค่าน้ำค่าไฟก็พอพอข่าวออกไปก็มีคนติดต่อมาช่วยเหลือเยอะครับมีบอลเชิญยิ้มมีตั๊กบริบูรณ์เขาก็โทรมาถามว่าเป็นยังไงบ้างก็บอกไปว่างานมันไม่มีบอลกับตั๊กก็เลยบอกพี่เอาเลขบัญชีมาเดี๋ยวผมช่วยพี่เบื้องต้นก่อนนะพี่อย่าคิดอะไรมากนะผมก็บอกว่าไม่เอาหรอกเกรงใจท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ